สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพ้อกันกับบ่าวอีสานสายล่าอีกแล้วครับมื้อนี้ กับการต่อนกเขาใหญ่นะครับผม คือเก่าครับ มื้อนี้ก็มากับบ่าวเต้ยอีกแล้วครับผม บ่าวเต้ยสวัสดีครับ บ่าวเต้ยคนเดิมเนาะ เพิ่มเติมนกตัวใหม่ ก็นกตัวที่ว่าไปขอแบ่งมาเนาะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยๆฝึกกันไปครับผม มื้อนี้อากาศครึมๆเนาะ มื้อวานฝนตกบ่ได้มาครับผม มื้อนี้ฝนครึมๆครับ จักสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ มีเวลาแค่ 2 ชั่วโมงครับ มื้อนี้สิค่ำแล้วนะครับ ออกค่ำมื้อนี้ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เจ้าเลี้ยวผมคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้บ่ได้เอานกต่อดินมานะครับ เอามาแต่นกเพนียดครับผม อาศัยความหมานอย่างเดียวครับ มื้อนี้ คลิปนี้เนาะ จั่งใดก็รอลุ้นรอติดตามครับผมพี่น้อง ว่าสิเป็นจั่งใดครับมื้อนี้ ชมกันไปคือเก่าครับผม รอลุ้นรอติดตามครับ นี่นะครับผม ต้นที่บ่าวอีสานสิใส่เนาะ บ่าวเต้ยก็ถ่าอยู่พุ้นก่อนครับผม ว่างหันย่างมานี่กันแท้นี่บินออกสามโตครับ นกเขาใหญ่ครับผม เห็นผมแล้วเนาะ บ่ฮู้ว่าสิเข้าบ่เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดรอลุ้นเบิ่งครับผม เดี๋ยวสิตั้งกล้องไว้โตเจ้าเลี้ยวนี่แหละครับผม เพื่อบ่ได้เฝ้าเนาะ จั่งสิได้เห็นช็อตครับ จั่งใดก็รอลุ้นรอติดตามเบิ่งครับผม มื้อนี้สิหมานส่ำใดนะครับ ขออนุญาตหาหม่องก่อนครับผม พี่น้องครับผม เจ้าเลี้ยวเห็ดไห้บ่พอ5 นาทีครับโอ้ เหยียบเลยครับผม แป๊บหนึ่งครับผม พี่น้องครับผมโอ้ เบิ่งจากในกล้องแล้วเป็น คู่เจ้าพุทโธนะโกโหโกโกโหโกนะครับผม บินค่อยๆบินลงมาแล้วก็จับงานี่แล้วก็ค่อยๆไต่เข้าไปเนาะเหยียบปั๊บโหลดพี่น้อง ใส่เวลาบ่พอ5 นาทีครับเจ้าเลี้ยวมือนี่ นกเบ้าเตยกับบ่ทันได้ขันอยู่เจ้าเลี้ยวจัดแล้วครับผม เอาเดี๋ยวผมจะเอาลงมาให้เบิ้งครับผมให้เบ้าเตยถือกล่องให้ครับ เจ้าเลี้ยว จัดอีกแล้วครับตะเว้นเลยครับผม แต่โบเว้นหรอวะสี่คำแล้วล่ะ นี่โอ้ เอาจับไว้เบา ยอยอลูก อู้นกแดงครับ ตัวใหญ่ครับอู้ ขันหลากๆเนาะพี่น้องเนาะ ตกกดโตตกกดโตเนาะ คู่กับคู่สามพยางค์ครับเจ้าพุทโธโฮโกนะครับเนาะ แข่งกับอู้ แข่งใหญ่แข่งพันล้ำเลยครับนี่แบบนี้เอียงเอียงสิ นี่แหละครับผม นกแดงๆอยู่ครับผม ข้ามโอ้ สุดยอดอยู่ครับผม ใส่เวลาบโดนเลยครับนี่ ถ้าจำว่าผิดน่าจะเป็นนกกุกหนึ่งครับตัวนี้ เพราะว่าบ่าวอีสานมาต่ออยู่มือนั่น ได้ยินเสียงไว้นะครับผม กุกหนึ่งเสียงกลางไปใหญ่นะครับ บ่โดนเลยครับนี่ เอา บาดนี้ก็สิ ไปเบิ่งอีกจักหม่องเนาะพี่น้องเนาะใหญ่เลยแหละครับนกมันมี2ตัวครับอยู่นี่ อีกตัวหนึ่งน่าจะบ่ทันได้สู่ครับ เอา เดี๋ยวไปอีกจักหมายครับผมลุ้นกันไปอีกครับติดตามครับ
เหยียบแข็ง
หมานมาแล้วครับผม หมาย2พี่น้อง ขี่รถมาหันนั่นครับ จับอยู่หันเลยครับนั่น จับอยู่สายไฟนี่เนาะ เฮ็ดจังไดดีอ่ะ คือบ่าวเต้ย
มีค้างไว้ใช้ไป
ต้นต่อก็ นี่ครับนี่ เห็นต้นหนึ่งครับกับหมองนี่นี่ต้นอยู่ค่านี่ สองหมองครับ อ๋อเดี๋ยวลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ลองเบิ่งครับบ่ฮู้ว่าเสียงใดดอกจัดเลยครับค่ำล่ะ <laughs> เรียกหลายบ่ได้ดอก มีหอดหมาว่ะ เอาบ่เกี่ยวดอกเนาะพี่น้องเนาะรอลุ้นเบิ่งครับผม พี่น้องครับผมไม้นี่ถึงนกลู่ครับ บ่เหยียบครับผม เสียงดีอยู่ครับ เจ้าเลี้ยวก็ ดึงเอาอยู่ครับแต่ว่ามันลู่เพนียดเนาะ
พี่น้องครับผม นกป่ามาครับนกป่ามา ผมกำลังนั่งเบิ่ง นกป่ามาครับผม
อุ้ยพี่น้องเอ้ย บินออกไปจ้อยครับผม โอ้ ได้นอนหมอบอยู่นี่ครับ <laughs> ตายตายบ่เหยียบจ้อย นกหลูอีหลีครับตัวนี้ แต่บ่น่าจะแม่นตัวแรกครับน่าจะคนละตัวนะครับผม เจ้าเลี้ยวถือว่าเฮ็ดคักอยู่ครับ แต่ก็บ่เหยียบคือเก่าบินหนีจ้อยไปทางพุ่นล่ะครับ บินหนีไปทางพุ่นเนาะ แบบนี้มันต้องต่อดินครับนกหมู่นี่มันรู้ครับ ผมก็บ่ได้เหลียวเบิ่งซำเด้บางหันหมอบทายอย่างเดียวครับผม ได้ยินแต่เสียงเนาะ โอ้ยนี่นอนหมอบอยู่นี่เลยครับนี่เอา ผ้านี่ปกเจ้าของไว้เนาะ ตอนนั้นมันจับอยู่ต่ำๆมันบ่เห็นดึงผ้าออกมาปกไว้ เอาพี่น้องถือว่าพอได้ลุ้นอยู่ครับมื้อนี้เจ้าเลี้ยวเนาะ นกหูเพนียดครับ เดี๋ยวผมเก็บนกก่อนครับผมสิไปหาบ่าวเตยเนาะ เดี๋ยวขอเก็บนกครับ พี่น้องครับจนมืดอีกแล้วมื้อนี้ กับบ่าวเตยเนาะ <laughs> เจ้าเลี้ยวเกี่ยวมันได้ครับว่าหั่น นกตัวแรกอะเข้ามากับบ่โดดเนาะครับเนาะแล้วก็ออกไปครับบัดนี้ตัวที่สองผมกำลังสิ เก็บนกเจ้าเลี้ยวเนาะข้านั่งเบิ่งกล่องจะเข้านะบินมาบินเจ้าเลี้ยวเรียก 2-3 เที่ยบินเข้ามาอีกครับก็เถียงกันโดนเติบเนาะแล้วก็บินออกไปครับผม คารมดีๆทั้งสองตัวครับเสียงก็ดีครับ เดี๋ยวต้องเจอต่อดินครับมองนี่ นี่เนาะตัวแรกเขาเนาะ นกตัวแรกเนาะ นี่บ่าวเตยเป็นไดบ่ขัน บ่ขันมาสั่นพี่น้องนกโอ้ยเนาะ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอาไหม หาไม่ก็ได้นกต่อค่ะมันบ่คือเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมดาล่ะครับการเล่นนกธรรมดาล่ะส่วนสิได้บ่าวอีสานส่วนสิพ้อนกตัวคือจังเจ้าเลี้ยวกับ ถือมาหลายกันนะครับผมอย่าไปซีเรียสครับเอา สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้แหละครับผมกับบ่าวเตยเนาะขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ครับกับความมืดความค่ำคือเก่า
ยุ่งกับไรครับ
ยุงก็หลายเนาะพี่น้องว่าหันหมอบอยู่หัน เอาสำหรับมื้อนี้ก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของบ่าวอีสานเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้แหละครับผมขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านครับสุดท้ายนี่ ขอให้อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองนะครับผมมีความสุขทุกๆท่าน สำหรับมื้อนี้ผมกับบ่าวเตยขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ